สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะอยู่กับ Jujutsu Sorcerer นะครับผม jujutsu kaisen ในเกมมือถือ นะฮะภาษาอังกฤษนะครับผมไม่น่าจะไม่รู้ยังไง น่าจะเป็นแนว Idle หรือเปล่า อาร์ พี จี Idle อ่ะโอเคไปดูด้านในดีกว่าครับผมมาแหม อย่างเฟี้ยวนะ เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าเกมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ พี่พระเอกเรานะยูจิใช่ปะโอเคครับผมตัวตัวเกมก็คือไม่ใช่ตัวตัวเกมก็คือการต่อสู้เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ story ตรงนี้ นะครับก็ สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในโหมดของ Idle ด้วยนะครับเนี่ยครับรับของได้เลย นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ฟรีเหรอ ฟรีก็มาเด็ก ไม่รู้ทำไงนะครับผมมีสิบดอล อุ้ยไม่รู้อะ มันให้เปิดอ่ะ เปิดดีครับการชปองฟรีก็รับ ทวิง โอเค เมเมนะแล้วก็อ่ะเปิดอีกแล้วกันมันเป็นธาตุลมมาเหรอวะ อ่ะโทโดอีกแล้ว อ๋อเหมือนเหมือนให้เลือกนะ นี่แล้วกันครับ นี่ ไม่ไม่ โอเคเฮ้ยให้แล้วเหรอ ให้แล้วก็จัดทีครับผม เราขอเปิดแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเปิดมาได้ เนี่ยฮะ ไม่เอาเราตัวที่ชอบเฮ้ย เลือกไม่ได้เหรออ๋อต้องเลเวลสามสิบนะ โอเคโอเคอ่ะไปครับผมต่อเนื่องฮะ เราไปลุยกันตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นโกผ่านะครับผมก็คล้ายๆแบบ quest นั่นแหละ ไปครับนี่ครับชาอ่า challenge next level แล้วออกก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ quick develop ไปเลยนะครับผมทำไมไม่เอาออก เอากีเข้ามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเขาเป็น นักต้องสาบไปนะ เดี๋ยวเขากีได้ไง ครับผมอ่าโอเคครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นชิกิกามินะครับผมก็ใส่ไปได้เลย ทัดน้ำทั้งทีมเลยวะ ช่างมันทำไม่สนไปครับ เฮ้ย มาตัวเกมไม่ต้องทำอะไรครับ นั่งดูชิวๆกับไปอัปเกรดตัวละครให้เก่งแค่นั้นเองยังไง เลเวลหนึ่งก็อย่างนี้แหละ อือหือ อือหือปิว อือหือปิว เหลืออยู่สองคน นะครับ สองหน่อตัวเอก ตอนนี้ เนื้อเรื่องก็ใกล้จบแล้วมั้ง ยูจิหมัด อือหือหมัดอะไรสักอย่าง เจแม่งฮิวอ่ะ อะไรอะไร อ๋อมันตัวซ้ำนี่หว่า เฮ้ย อือหือถึงกับบิน ไต่มาลูกเออ จะรอดไหมวะเนี่ย ต้องไปอัพเลเวลนะครับสักครู่ ไม่เรา อัดมัน ไม่ใช่โดนอัด อือไปแล้วหนึ่งนั่นแหละ ด้านบนมีอะไรบ้าง อ๋อเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ ดามง damage เออ อัดมัน ไม่แหละเรียบร้อยติดมือแป๊บหนึ่งหวดโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น เกมนี้ <laughs> นะครับนี่ Assemble Team คืออะไรวะ อ๋อเลเวลอ๋อไป chapter แปดนะได้ได้ได้นี่เลยนะ ลืมชื่อแล้วเนี่ยซาโตรุอ๋อโอเค นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ไปดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะมี Quick Battle ด้วยนะ อ่าโอเคนะ ลองใช้ดูสิ เดี๋ยวยี่สิบเอ็ด โอเคครับผม อ่ะมาเรามาดูในเรื่องของ <coughs> อ่ะ summon กันก่อนเลยเปิดกาชากันก่อนเลยเกมนี้ มีอยู่พันหนึ่งไม่รู้เปิดได้เปล่า มีฟรีนะกับตั๋ว ก็น่าจะตามหน้าตู้เหมือนกันนะครับเรา skip อนิเมะไปเลยแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ เฮ้ยใครวะ ผมก็ไม่ได้ดูลึกด้วยสามหน่อนะครับสามหน่อ อันนี้ต้องเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดนะฟังคอนนี่คืออะไรวะ Faction ช่างแม่ง basic นะกับ Advanced นะอันนี้ Friendship น่าจะ อัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดเพิ่มเพื่อนได้เยอะนะอาจจะมีการส่งของนู่นนี่ก็มาเปิด random สองถึงห้าดาวได้นะครับ ขอดูหน่อย อ่ะตัวละครทั้งหมดใช่ไหม นะตอนนี้ ก็น่าจะมาตามเนื้อเรื่องบัวอ่าไม่รู้นะ นี่มันมีคุณสายด้วย อ๋อเป็นแบบเป็นธาตุโอเค
私と一緒に戦
นี่่
誤射されないよう気を。
มาอ่านตรง skill อะไรกันก่อนได้นะครับผม นะ ไอคอนี่ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไร
俺は自分の良心に従って弱い呪術師は我を通せない。
นะฮะ โอเคใครเป็นแฟนๆเรื่องนี้ก็น่าจะ น่าจะชอบกันนั่นแหละนะครับผม อันนี้ธาตุลมใช่ไหมนี่แสงมืดเหรอ เอามียูจิร่างนี้ด้วย
俺はとにかく人を助けたい。
ยูจิร่างเด็กก็มา อันนี้เป็น
誰も傷つけたくなくて。
ยูตะ กับโกโจโซโตรุนะ
出発。
อ๋อตอนเด็กตอนเด็ก โอเค อันนี้เป็นฮ่า
手始めに
พี่คนนี้เรา
地球の人間を皆殺しにしてやろう。
ที่ยังไม่เอาจริงนะ เจ๋งซะเหลือเกิน
弱者生存。
<coughs> โอเค นับมาเปิดเลยเราหน้าตู้นี้ดีกว่าครับเผื่อได้โกโจ โกเกโทนะ เปิดฟรีก่อน พระเจ้า เปิดแบบปูปอง ยังไงสิอืมได้เจ๊ก็มา เอ้าห้าดาวว่ะ สองโต ถือว่าโอเค นะฮะถือว่าโอเคนะ โอ้สิบตันสองพันเจ็ดเลยโอเคนะครับผม ไปอีกหนึ่งที เยี่ยม ได้กีมานะครับผมก็ตรงนี้คือเรามาดูกันเรื่อยๆก็เป็นคล้ายๆแบบ Academy เป็นพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะ ดันนะมา ไว้อัปเกรดตัวละครแล้วกันนะครับไหนแม้ชาลง challenge อะไรก็ว่ากันไป <coughs> นะครับ ลอง challenge ไหม ไม่ได้ไปอัพตัวละครเลยเดี๋ยวไปอัพก่อนดีกว่า นะครับตอนนี้เรามีห้าดาวถึง ห้าหกตัวนะโอเคเลย อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวให้มาดู คร่าวๆนะอ่ะ in intent นี่คืออะไรวะ challenge เนื้อเรื่องของตัวเองเหรออ่าน่าจะใช่นะครับ challenge เนื้อเรื่องของ ตัวละครแต่ละตัวนะครับผมก็เอาไว้เก็บ อ่าเอาไว้เก็บของอะไร โตเกียวเอ็กโคนี่คืออะไร อ่ะโอเคน่าจะเป็น ชาลง challenge ต่างๆนะครับไม่มีอะไรมาก <coughs> นะครับก็เอามาลองเล่นดูนะ เออนะครับอันนี้ arena อ่าแล้วก็มี clan นะครับก็ก็กิลนั่นแหละ นะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นฮีโร่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับผม ไป
余暇の過ごし方。
ก็ใช้ของพวกนี้นะครับอัปเกรด
自主練か読書。
นะครับเราก็จะมีในเรื่องของการใส่ไอเทม บึ๊บ ใส่ไปเลยเนี่ย
人を助けて
ตัวหลักๆใส่ไปก่อน
大勢に囲まれて死ぬ。
私は金の味方だよ。
ตัวหลักๆใส่ก่อนนะฮะ เอาห้าดาวอีกสองมาก่อน นี่
何だったんだ、あいつ。
โอเค
完璧も理不尽も答える義務がどこにある。てめえの人生は仕事かよ。
เบรกนิดนึง
何だったんだあいつ。
อันนี้เป็น trailer พอดีด้วย อ๋อ ถือว่าดี อาจจะไม่มีให้อัพนะ ไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดห้าตัว ไปลุยกันก่อน
人を助けて。
อ่าลืมอัพเจเขา
私は金の味方だよ。
ครับ ส่วนอันเนี้ยมันมีที่หาแหละก็ตามนั้นเลยนะครับ <coughs> ต่อมาครับผม อัปเกรดอะไรอีกวะ อ่า อันนี้เป็นอิชิกามิ มีเทคนิค มีนู่นนั่นนี่ โอ้มันต้องต้องปลดล็อกเลเวลเยอะนะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วเอาแค่นี้ก่อน อ่า อัดอิชิกามิก่อนเลยหมาโซเลอร์สิบก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นการอัปเกรด อัพดาวเนาะ มันก็จะมีพวกควายธนู กวางใช่ไหมหรือไง ช้างนะ อิชิกามิ งูนะครับผม แล้วก็นก หรืออะไรสักอย่างกระต่ายก็มานะครับ แล้วก็กบนะ ยังไม่มีอะไรนะ มโหรากาอะไรนั่นแหละนะครับ นอกนั้นก็เนี่ยมันต้องใช้เลเวลเยอะก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ ผมกระเป๋าเราไม่มีอะไร แล้วก็ร้านค้า <coughs> ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็ไปหาเลือกซื้อเอานะครับเนาะโอเคประมาณนี้ <coughs> ส่วนอันนี้ระบบเพื่อนนะครับ ก็เกมนี้นะเน้นมีเพื่อนเยอะๆยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้เผื่อเอาไปเปิดตัวละครอ่ะเออนะครับผมไว้ส่งนี่ my friend นะครับผมส่งแล้วได้ตังค์ด้วย ดูวันนี้คืออะไร อันนี้คือของเรานะไม่มีอะไรมากนะครับ โปรไฟล์ก็ประมาณนี้ <coughs> setting account นะ setting account อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันนี้น่าจะเชื่อมเนาะก็เชื่อมกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็มั่วๆเอาไปลองหาดูแล้วกัน อืม อันนี้อะไรเอ่ย จดหมายแหละ ด้านบนก็จะเป็นพวก โอ้ มีของให้เปิดเหรอ อ๋อ ถ้าอัพไปเรื่อยๆนะ จะได้ครบร้อยใช่ไหมนะครับ ก็เนี่ยครับมาเป็นกิจกรรมนะ ไว้เปิดกาชานะ ร้อยห้าสิบกว่าเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของขวัญ บลาบลาบลานะ มารับไปได้นะ ของอีเวนต์ต่างๆนั่นแหละ เออ นะครับผม อันนี้ ก็ถ้าเลเวลเลเวลถึงก็ มารับของแล้วก็เพิ่มเติมก็จะรับเพชรอีก นะครับ สี่ถึงห้าพันกันเลยทีเดียวก็ก็ เติมก็น่าจะโหดอยู่ นะครับ เพราะมีให้เปิดเยอะ นะครับ ไม่เกมอื่นไม่เติมแล้วมันไม่แจกอย่างนี้บ้างวะ สี่ห้าพันเพชรเนี่ย นะครับ <coughs> พาร์ทนะครับ Battle Pass เหมือนกันเออนะครับผม มีเหมือนกันนะ Battle Pass นะ โอเคเลย แล้วก็อ่ะ Bid Box เมื่อกี้คืออะไร เหมือนสุ่มอะไรสักอย่างนะ โดยใช้ตั๋วพวกนี้ มันก็จะมีหลากหลาย ก็อันอยู่ใน shop นี่หว่านะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ มีอะไรไหม จึกๆตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไป arena แป๊บหนึ่ง นี่มันมี coming soon อีกนะครับผม มี เยอะแยะมากมายนะ <coughs> จัดทีม defense กันก่อนเลยนะ มาถึง ควิกดูซิเขาจะจัดทีมที่ดีที่สุดให้เราไหมใช่เลย ยูจีอยู่หน้านะ มันเป็นสายแทง สายรับ สายรับทรีน นะแล้วก็มี record นะครับผมเนี่ยเคยสู้อะไรไป shop ด้วยมี shop ของ พี พี ด้วยนะ ก็จะมีตัวละครนี่ ยูตะฮานามิอะไรเนี่ย เพียบเลยนะ นั่นใครนี่ล่ะ จัดดีเธอยืน act อยู่นั่นแหละนะครับผม หวดนี่ครับ เอาไม่ไปวะ อ๋อ เขาบอกฮีโร่เขาแข็งแกร่งนะ นี่กูจัดไม่สน <laughs> มาแล้วครับ เอ้าเราลืมเปลี่ยนทีมนี่ปะโท อันนี้น่าก็จะต่อสู้ให้เลยนะออกแบบ auto อืม น่าจะม้อยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อน เราจัดแต่ทีม defense นะครับเมื่อกี้ ไม่น่าเลยทำไมมันถามนะ ไม่เป็นไร สามสามเท่าวะ อันไหน โตแรงเลย อัดมันลูก นั่นแหละ เตะล่วงเลย นั่นแหละ เออ เออ นั่นแหละ มีใครวะ อ่านไม่ถึง อ่านข้ามๆเนี่ยผมอะ <laughs> ฟาดเขาให้ เรียบร้อยครับ นี่ขนาดทีมไม่เต็มนะเนี่ย นี่เป็นไง นะฮะ ก็ เอาใหม่ จัดใหม่นะครับผม เราลืมจัดทีมนะ นี่ตรงนี้ ลุยไปดิ แล้วเราก็ออกไปทำอย่างอื่นได้เลยนะมันเหมือนมันก็ล็อกผลไว้แล้วแหละ แต่ไม่ก็เข้ามาลุ้นทีหลัง นะครับผม เห็นไหมอ่าเราก็ค่อยเข้ามาดูทีหลังเนาะน่าจะประมาณนั้น ส่วน story ก็น่าจะเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมเห็นนะ ก็คือว่า next level ไป จัดทีมแบบนี้แล้วก็กด challenge ไปเลย อ่ามันก็จะไปทั้ง อ่า ไปทั้งไอ้นี่ด้วย story ด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ story ด้วยแล้วก็ arena ด้วย เนี่ยเราก็ออกมาได้ครับมันก็จะทั้ง arena ทั้ง story แล้วทำอย่างอื่นได้ต่อ เฮ้ยถือว่าดีนะอันนี้ผมโอเคเลย แบบไปได้หลายๆอันในคราเดียว เออนะครับถ้าเป็นเกมแนวๆนี้นะ ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้เหมือนกันนะ <laughs> ชิล อ้าวแพ้ว่ะจบกัน ช่างมัน อันนี้ชนะอ่านมันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมเราก็ next level ต่อ มันก็จะไปต่อเลย เออถ้าเมื่อกี้เราจะสู้ต่อมันก็จะไปต่อ นะเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยมันโอเคนะ ชอบชอบ แค่นั่งแบบบริหารอยู่ข้างหน้าก็พอ เห็นไหม จบแล้ว
俺はとにかく人を助けたい。
อืม เอาไปเต็มห้าสิบก่อนดีกว่าเรา
弱い呪術師は我を倒せない。だから俺も強くなる。
โอเค เนี่ย next ไปเลยครับผมแล้วเราก็ไปทำไปไปลงอย่างอื่นต่อได้เลย เออมันค่อนข้าง work ค่อนข้าง work โอเคนะโอเคเลย นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ เพจนี้แหละวะ กดเข้ามาดูกัน อ๋อเป็นพวกอ่า quest เนาะรายวงรายวันรายนู่นรายนี่ นะครับไม่น่ามีอะไรอันนี้ก็ challenge กับ อ่า challenge เลยสิครับ เจออย่างนี้โอ้พลังแสนกว่าบ้าบอ น่าจะสู้ไม่ได้ auto closing อ๋อมีมีแบบระบบ auto ด้วย อ่ะอะไรทำนองนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ setting ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคครับผมไปละเดี๋ยวไว้เจอกันครับถ้าใครชอบแนวนี้ก็จัดไปได้เลยนะจ๊ะ ลืมเปลี่ยนชื่อแฮะ